สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลองเขียน Toggle Button เป็นปุ่มเปิดปิดหรือปุ่ม Yes or No โดยจะเพิ่มลูกเล่นเป็นอีโมจิให้กับปุ่มโดยวันนี้จะใช้แค่ภาษา HTML และ CSS วันนี้จะเป็นการเขียนโค้ดสั้นๆไปดูกันเลยนะครับว่าถ้าต้องเขียนโค้ดกันยังไง HTML 5 Title เป็น,น,น,น Toggle Button สไตล์,บอดี้,มาร์จิ้น,ศูนย์,พาทติ้ง,ศูนย์,บ็อกซ์,ไซซิ่ง,บอทเตอร์,บ็อกซ์,ดิสเพลย์,กริด,จัดที่ไฟล์,คอนเทนต์,เซนเตอร์,ออนไลน์,อายเคม,เซนเตอร์,ไฮ หนึ่งร้ switch container w i t h ยี่ส h i g h t สิบ em, EM. border radius e.m. box shadow 5 p า5 i x s u n หส c.f. d c d input display นอนสวิตช์คัลเลอร์บิตยี่สิบสองเอเอ็มใช้แปดเอเอ็มเลฟหนึ่งเอเอ็มท็อปหนึ่งเอเอ็มแบ็กกราวน ffff00 order v s 1 0 e m c index ติดลบ positionabsolutetransitiono ห้าร้ mscubicmeter ศูนย ลูกน้ำหนึ่งุามสามสกลูกน้ำศูนจุดน้ำหนึ่งเลเบลวิดแปดเอ็มไฮ e.m. border-radius 4 e.m. background f.f.f. position absolute top 1 e.m. left 1 e.m. box-shadow 2 พิกซั่นสองพิกซั่นสิบพิกซั่นสองพิกซั่นซีดีซีอินเด็ก์เก้าเคอร์เซอร์ลเว before font size 5 em content position absolute left 0.1 em top จุดจุดหนึ่งเอ color ffs ศูนย์ศูนย์ label after font size ห้าเอ content position absolute left 0.1 em top 0.1 em opacity 0 color 000, 0 0 0 0 8c tap switch ที่เช็คก,ก็ label transform chain 114 em rotate C สามร้อยหกสิบ degree tap switch check switch color background เป็นศูนย์ศูนย์ b แบบ b Switch l a v e l Transition Ah หนึ่ง second cubic meter ศูนย์จุามสิีกน้ำหนึุ่ดามสิบกลูกน้ำศูนุดน้ำหน Switch Check level before opacity soon switch. level <coughs> after switched check Label after capacity ห div class switch container input type checkbox id switch level for switch div class switch color โอเคเสร็จแล้วลองเซฟกันดู Okay. เอาทำไมไม่อยู่ตรงกลางปึ๊บแล้วก็ไม่หมุนโอเคแล้วกลับไปดูโค้ดก่อนปึ๊บ position relative ก็ดูตรง โอเคลองเซฟกันดูป,ปึ๊บอ่าได้แล้วกดป,ปึ๊บโอเคครับเราเขียนกันเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถลองเขียนตามและกดไลค์กดแ like, ชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ